สวัสดีค่ะ หมอปุ้ม แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ ไซเลียมฮักเอ้ยมันคืออะไรเหรอคะหมอ ตัวเนี้ยหมอใช้ประจำเราเป็นไฟเบอร์ที่ไม่มีแคลอรี่เลย แคลอรี่เป็นศูนย์ เป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติ ชื่อต้นไซเลียมแล้วเอาเมล็ดมันมา ถิ่นกำเนิดนะที่อิหร่านอินเดียปากีสถาน คือแถวแถวโซนตะวันออกกลาง เป็นไฟเบอร์ที่ไม่มีรสไม่มีกลิ่น มันจะพองตัวได้ ยี่สิบห้า เท่าเลยนะ แล้วมันจะทำให้ลำไส้เล็กของเราเนี่ยจะลดการดูดซึมน้ำตาลประโยชน์ของมันคือข้อหนึ่งดีท็อกลำไส้เข้าไปกวาดลำไส้ขับสารพิษออก งั้นลดการเกิดมะเร็ง ลดอาการท้องผูกด้วย คุมน้ำหนักได้ดีด้วย แล้วก็ลดการดูดซึมน้ำตาล ลดการดูดซึมไขมัน เรื่องไฮเปอร์คอเลสเตอรอลก็จะดีขึ้น พอพวกนั้นดีขึ้นก็ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจหลอดเลือดต่างๆ ลดเรื่องท้องเสียด้วย สารที่มันจะกระตุ้นทำให้ลำไส้บีบตัว เรื่องท้องเสียผลสุดท้ายมันโดนไซเลียมฮัสดูดด้วย มันช่วยเรื่องปรับตัวสมดุลของลำไส้ให้ลำไส้ทำงานได้ปกติว่าง่ายๆ ช่วยหลั่ง short chain fatty acid ไปในตัวด้วยนะ มันก็จะถือว่ามันเป็นพรีไบโอติกระดับหนึ่งอ่อนๆ คือมันไม่ได้มีวิตามิน A B C D ไม่มีวิตามิน ไม่มีเกลือแร่ ไม่มีแคลอรี่ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามื้อที่เรากินดีๆ ฉันก็กินไซเลียมฮักไปด้วย มันก็จะทำให้ลดการดูดซึมวิตามินเหมือนกัน